ดังก้องสนั่น ไม่ร้อยดีอยู่แล้วสิเอามาหยังอีกน้อบัด หลวงตาว่าเสียงซ้ำนี่แล้วสิบ่ทันได้พอใจบ่วะเนาะ ดังคักกระดอกกระเดื่องหลวงตาว่า
ของอาจารย์มหาเจริญ
บ่โอ้เอา
ของอาจารย์มหาเจริญเพิ่นมาใส่ก่อนครับ
เอาแม่นซั่นบ่ อืมเอาสั่นสาธุสาธุเนาะ เพิ่นว่าของอาจารย์มหาเจริญเอามาใส่ก่อนมันดังดีก็เลยอยากได้มาไว้เพิ่นว่า ทางแม่ตุ่มประกับโมทนามาเนาะ จะค่อยให้เพิ่นอ่าน เออเอา จะให้เพิ่นพิจารณา ส่วนหลวงตา ก็ขอปรารภ อนุโมทนา สาธุการ เมื่อวานทั้งพ่อพัดแม่อ้อย นอประกมาถวายหลายสิ่งหลายประการ ถวายที่ขาดบ่ได้ก็คือ กาแฟเนาะ แม่นตัว เนาะมายามใดก็ถวายกาแฟ หลวงตาว่าให้ฉันแต่เช้าอย่างเดียวกาแฟนะ ภาคบ่ายหลวงตาปิดว่าซั่น ขนาดสร้างเพิ่น ย่านเพิ่นนอนบ่หลับบ่แม่นอันอื่นดอก เนาะ
โยมฝากมาถวายครับ
ไม่หยังล่ะ
โยมฝากมาถวายครับผม
ไม่หยัง
เป็นผ้าปิดจมูกครับ
โอ้ ก็ว่าซั่นดอกหลวงโยมฝากมาถวายว่าซั่นญาท่านอดิเทพ คนละอดิเทพเด้อนี่อดิเทพ หนึ่งกะ ผู้หนึ่ง เนาะเอาสาธุนะเพิ่นอีกเด้อสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เนาะ เอา เพิ่นโทรมาอีกเมื่อวานเพิ่นว่าสิ ญาติโยมเพิ่น เพิ่นเป็นสายบุญว่าจังซี่ซะ พ่อผัดแม่อ้อยเนาะ หลวงตาเลยว่ามื้ออื่นเช้ามาซะว่าจะมาถวายพร้อมกันว่าจะหลวงตาว่าเนาะ อ่าก็ขออนุโมทนาเด้อสะก่อนจังคอยหันจังหน่อย อ่าเมื่อวาน เว้าเมื่อวานสะก่อนซะเนาะ เมื่อวาน แม่ชีสำเนียงตั้งแต่พูนหลวงตาไปวัดผิดใหม่ๆพุ่น เพิ่นบวชเป็นแม่ชี เดี๋ยวนี้ไปอยู่ เมืองอุบล ออกจากวัดผิดโสภารามไปไปอยู่นำอาจารย์เสรี เพิ่นว่าจื้อขน้อยได้บ่ว่าซั่นคุ้นหน้าอยู่แม่นไผบ่ว่าซั่นเพิ่นเอาแมสออก ยังคืดซื่อบ่ออกอยู่ แม่ที่สำเนียงว่าซั่นโอ้ยว่าซั่น ดนอีหลีเลย สี่สิบกว่าปีแล้วเพิ่นบวชมากัน จังที่หน้าเพิ่น <coughs> มาส่งแม่ที่แป๋ว แม่ที่แป๋วก็ไปเพิ่งผ้าอาศัยอยู่ศูนย์กาญจนาภิเษก จังที่หน้า พร้อมญาติธรรม เนาะมาถวายทั้ง น้ำปานะมีสปอนเซอร์เนาะ และเอ็มร้อย พริกอีกหนึ่งถุงเมื่อวานนี่เนาะ นอกจากนั้น <coughs> พระอาจารย์มหาวิเชียร เนาะอติเมโท เปรียญธรรมเจ็ดประโยค เพิ่นก็เป็นสะพานบุญ แต่นำปัจจัยของญาติธรรม คือคุณสุวณีโพธิพิพิธ ยู เอส เอ วสัน ผู้จักบ่ไม่ออก ยู เอส เอ อยู่ไส ผู้จักบ่ เนาะผู้จักก็ผู้จักผู้จักก็ผู้จัก ยู เอส เอ พระอาจารย์มหาวิเชียรไปอยู่อเมริกาดน ช่วงนี้มาแล้วก็เลยฆ่าโควิดเนี่ย เนาะ อยู่อเมริกาเดี๋ยวนี้เด้อ ถวายเป็นค่าภัตตาหารเพิ่นโอนมานี่ ทำบุญทุกอย่างในจำนวน หกพันสองร้อย บาทคุณพรกมล เทวีวัน อันนี้ก็ ยู เอส เอ เนาะสหรัฐอเมริกา รวมสร้างห้องน้ำจำนวน หนึ่งพัน บาท อนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุและนอกจากนั้น นสณัชพัฒน์ จินากูล พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารทุกอย่างทุกรายการจำนวนห้าร้อยบาท โอนมาที่สามสิบมิยอเมื่อวาน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาที เนอ จึงขออนุโมทนาสาธุการและนอกจากนั้นเมื่อกี้นี้คุณแม่ ทะชามาศ <coughs> กชามาศเนาะ ภัตรานนท์ภัทราพานนท์ ญาติธรรมพระอติเทพปฏิธรรมโม ร่วมบุญถวายผ้าปิดจมูก เก้ากล่อง ไม่ออกเบิดเลยบอก นอแจกมือหันนอ เนื้อใส่เพิ่นป้องกันโรค <coughs> ดีหลายอันนี้ เจลล้างมืออีกสองขวดเด้ออนุโมทนาสาธุและนอกจากนั้น <coughs> คุณพรพันธ์ เรา เธอแบล็กบอก โอ้ พร้อมครอบครัวเนอจากเยอรมัน ถวายซื้อปูนซื้ออิฐซื้อหินซื้อทรายเอาทั้งหมดเลยนอน จำนวนเงินนี่ห้าร้อยบาทเพื่อบำรุงบวรพุทธศาสนา และนอกจากนั้นคุณเจนจิรา คงหิรันและครอบครัวชลบุรี ถวายปูนนี่สองร้อยบาท นอกจากนั้น นสกัญญาลักษณ์สุขสวัสดิ์แม่ราตรีนอ ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟเดือนกรกฎาคม หนึ่งร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุนอกจากนั้น ร่วม โยมปฏิมาเหรียญทองนอ อันนี้โยมอ้วนนอ เชียงอัด <laughs> นอนโยมเนรมิตทำบุญรูปเหมือนหลวงปู่สวงวรสุทโธนี่ก็สองร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุแม่ชีพรทิพย์หมรปิง นางทิพย์ชื่นรสนสทรงสมรชื่นรสนสอาทิตยาพิมพ์ทอง รวมนี่สามร้อยบาททำบุญทุกอย่างภายในวัดจึงขออนุโมทนาสาธุ อาจารย์มหาวิเชียรอติเมโทเบรนธรรมเจ็ดประโยค อันนี้ก็คุณ ถวายภัตตาหารอุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณพ่อบุญล้อมธนศรี เป็นคุณพ่อของโยมกมล ธนศรีญาติธรรมเนาะ ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยอันนี้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนินจำนวนนี่หนึ่งพันบาทจึงขออนุโมทนาสาธุการ และนอกจากนั้น โยมพันนิพงศ์เนาะเอินเตพพัด นางนิชานีเนาะแม่อ้อยเนาะแก้วลีน นางนงลักษณ์ยุวบุตรและครอบครัว นายธัญบูรณ์สินชู ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะ ห้าร้อยบาทเด้ออีอย่างอีกเนาะ
คุณครูอุบลแดงชาติเพิ่น ฝากมาถวาย
โอ้คู่บ่นเนาะ โอ้สาธุสายบุญนั่นก็ดีเบิด คุณครูอุบลแดง แดงชาติเนาะ บ้านไผ่ใหญ่นี่สร้างรูปเหมือนรูปปู่สวงนี่ร่วมกันกับญาติธรรมทุกฝ่ายนี่ สองร้อยบาทเด้อขออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้นแล้วก็ขอ สรุปสั้นๆเด้อ เออนี่สะก่อนเนาะ คุณแม่คุณยายเตียนพลบุภา พร้อมลูกๆหลานๆนี่ทำบุญประจำเดือนทุกเดือนทุกเดือน ทำบุญบำรุงวัดประจำเดือนกรกฎาคม ห้าร้อยเก้าบาทเด้ออนุโมทนาสาธุ แล้วก็ขอสรุปรูปเหมือนหลวงปู่สวงสะเด้อ สายทานศรัทธาทุกๆฝ่ายเด้อร่วมสร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงนี่ พระครูสุทธิวราภรณ์สวงวรสุทโธ บ้านญาติพี่น้องเนาะมี พลเมืองน้อยน้อยนาเวินนี่มีผู้ใหญ่สำรองบุตรจันทร์ ผู้ใหญ่อัตพลปัญญานาม เป็นต้นตลอดญาติธรรมทุกฝ่ายสรุปเลยเนาะ พลเมืองน้อยน้อยนาเวินนี่รวมทั้งสิ้นเด้อ รวมทั้งสิ้นนี่หกหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท และโอนเข้าบัญชี ซึ่งอาจารย์มหาพงษ์พันธ์เป็นผู้ประสาน แล้วก็ แจ้งให้ทราบ รวมทั้งสิ้นโอนเข้าบัญชีหลวงตานี่เด้อหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยสิบหกบาท รวมเป็น แปดหมื่นหกร้อยสิบห้าบาทเด้อ อนุโมทนาสาธุโรงพยาบาลหัวตะพาน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ มีอยู่เนาะ เจ็ดสิบห้าสตางค์ก็ดี <laughs> จังสินะ แล้วก็นายธนพลอัจจิมาเนาะพร้อมญาติธรรม มีโยมสายชนโยมพ่อวิเศษ นอเกตงามเป็นต้น รวมซะเพราะว่าอ่านปานุโมทนาและรวมนี่สองหมื่น บ่แม่นแน่เนาะ สามหมื่นแต่ละ ในทองนตพลนี่ก็สองหมื่นแล้วนะ พอวีอีกหนึ่งหมื่นแล้วก็ญาติพี่น้องร่วมกัน สามหมื่น สี่พันบาทเด้ออนุโมทนาสาธุนอกจากนั้นหลวงตาพร้อมสายทานศรัทธาทุกฝ่ายอีกหนึ่งหมื่นบาท โยมแม่วราพรปรณาไว้นี่ก็หนึ่งหมื่นบาท อาจารย์อรพินอ่อนจงไกรคุณแม่ใหญ่สงัดเนาะเป็นต้น พร้อมครอบครัวนี่หนึ่งหมื่นบาทที่ยกถวายเมื่อกี้นี้คุณแม่อู เนาะแม่ทองบางบุตรชัยเนาะก็ห้าพันบาท พ่อหยาดแม่นารีก็ห้าร้อยบาท รวมเนาะมัน รวมทั้งสิ้น มันเป็นแสนหกได้มัน แสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย เจ็ดสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ อนุโมทนาสาธุ นนิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้ก็คือ สรุปให้ฟังที่เราบริจาคร่วมกันมา แต่มันจะสิเกินอีกจักเล็กจักน้อยที่โม่มากจะสิคือ คุณครูอุบลจังสิกะมันก็เกินไปก็สิร่วมเข้ากันบัดนั้นเด้อนอกจากนั้นโยมแม่วันนา โยมนกมานิตยกุลเนาะร่วมสร้างห้องน้ำนี่เพิ่มอีกห้องหนึ่งพอได้ห้องน้ำ เฮ็ดสามห้องเบิ่งแล้วแล้วก็สิบ่แล้วหลวงตาว่า ก็เลยสร้างให้ผู้เฒ่าบัดนี้ ห้องน้ำผู้สูงอายุ ไผก็สร้างสูงอายุเข้าได้บด เนาะ คันผู้ใดบ่สูงอายุก็เข้าสามห้องหัน ผู้ใดสูงอายุก็เข้านี่จังซี่นะ เนาะ การไม่ตุ่มก็หาพันเนาะคุณโยม สมบูรณ์บุญสิริเนาะ แม่นตัว เออกะหาพัน โยมแม่วันหน้าก็หาพันห้า แล้วก็ไผอีกแม่ดอน แม่ดอนแม่เตียนบอก เนาะ รวมแล้วกับหมื่นหนึ่งแต่เนาะ แล้วไผอีกผู้หนึ่งอาจารย์มหาวิเชียรเนาะแม่ชีดา แม่ชีวัดพนิดาแม่ชีเดือน กับหมื่นหนึ่ง เบิ่งแล้วกับครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดคักเติบอยู่ได้ คักคือพระคัก บ่แม่นคักคือผู้อื่นใด จังซี่นะ เนาะหลวงตาว่า ติ๊กกระเบื้องมันแล้วบ่โหลดทางในเห็นว่าท่านส่วนทางนอกแล้วแต่มัน เนาะเฮ็ดเป็นกระปูดกระปีดเจ้าน้อยว่าซั่นหลวงตาว่าทางนอกนั่น แล้วก็เฮ็ดกระข่ายหินเนี่ยก็พ่นสีเอาละจบ แต่ส่วนทางในมันสะดวกหลวงตาว่า นี่ก็เลยเพิ่มเข้าอีกจังสินะ นี่เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการเด้อส่วนครูบาอาจารย์ ผู้ที่ลงชื่อแล้วก็ ถ้าที่ไปฉีดยามืออื่น เด้อขน่อยเด้อจะสิประสานทางโรงพยาบาลให้เพิ่นให้สิทธิยี่สิบเข็ม เมื่อคืนหมออันก็โทรมา ดูความเป็นห่วงหลวงตาเป็นอย่างน้อว่าซั่น เมื่อยแห้งบ่นอนเลยจังได๋ เนาะบ่เลยเว้ามันฟังมีคนติดโควิดมาจากกรุงเทพ ว่าสิมาตายบ้านผู้ใด มันบ่มีหม่องเข้าอีหลีอยู่กรุงเทพก็ดี ว่าซั่น มาสองสองเป็นสองคนผู้เก่ากับผู้ใหม่ว่าซั่น แต่ว่าการตรวจเบิ่งแล้วมันเข้าปอดแล้วว่าซั่นก็เลยส่งอำนาจเบิดอยู่หัวตะพานบ่มี จังซี่นะ เพราะนั้นครูบาอาจารย์ก็ประมาทบ่ได้ในช่วงนี้เด้อ ญาติโยมก็คือกัน เฮาก็บ่จักว่ามันสิเป็นแนวใด ผู้ใดสิเป็นแนวใดผู้ใดเป็นแนวใดเพราะว่า ผู้ขึ้นมาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัด เฮาก็บ่จักแต่อำนาจเฮาก็มันก็มีบางบอนจังซี่นะ มันก็มีอยู่พยายามมันติด เพราะนั้นก็ให้ระมัดระวังเอา จะว่าหลวงตาก็ย้ำเรื่อยครูบาอาจารย์เมื่อวานมันก็โทรมารูปสองรูปพุ่นเด้ หลวงตาก็ว่า ถามเบิ่งดูเพิ่นฉีดยาคือยังว่าซั่น คันฉีดยาแล้วก็บ่เป็นหยังว่าซั่นหลวงตาว่า มาโลดคันฉีดยาแล้วว่าซั่นหลวงตา เนาะมันจะบ่มีผู้ย้านบ่แม่นอันอื่นเนาะ จะว่าโอ้ยจะแม่นเอามาหน่อยแต่แต่ฉีดเบิดวัดนี่คือสิสะดวกหลวงตาว่า ปูกรอบเนี่ยร้อยหน้าร้อยหลังอยู่ ไม่ลงซื้อบ่ลงบ่ละเท่านี้ก็ดี นั่นบ่ได้ลงว่าซั่นเห็นบ่เพิ่นรายงาน เนาะ ไปทางใดข้าเจ้าก็ย่านเฮานะคันเฮาฉีดยาแล้วมันก็ไข้อยู่หลวงตาว่า เสือที่เป็นบ่เป็นกระซ้างที่ตายยามใดมันสิฮอดยามมันสิตายดอก แต่ว่าป้องกันเอาไว้ดีกว่า คือกันกับบางคนเพิ่นบ่เข้าใจนะ โอ้ยฮอดยามบ่ฮอดยามตายบ่ตายดอกจะกินเหล้าก็กินจะกินยาบ้าก็กินเพิ่นว่าห่วย มันก็โพด เนาะ สิตายอีหลีก็น่าเชื่อดีๆซะก่อนก็บ่เป็น แต่เถียมันก็ขี้ไล่โพดบางคนจังซี่นะ แต่มันตายซุคนนี่แหละบ่กินเหล้าก็ตายพุ่นนะ แต่เขาตายดีที่ล่ะ เจ้าของเราตายซัว มันก็บ่คุ้มค่ากันจังซี่นะคันเว้าแล้วก็ดี เพราะฉะนั้นก็คัน ครูบาอาจารย์ที่จีดีก็ลงไว้ก็ดีคันมาแล้วตาสิแจ้งให้ทางโรงพยาบาลมันทราบว่าครูบาอาจารย์ยังอยู่เท่านั้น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  ฉีดเบิดวัดนี่หลวงตาวัดโมลีเพิ่นยังฉีดเบิดวัดแต่สิบแปดปีขึ้นไปฉีดเบิด ทางกรุงเทพมันก็ฉีดหลายเด้พระก็ดีจังซี่นะ เพื่อป้องกันไว้ บ่แม่นอันอื่นดอกหลวงตาว่านี่ร่างกายเป็นรังแห่งโรคก็จริงอยู่ แต่ถ้าเราดูแลมัน อย่างอาหารจังซี่อันไหนแสลงเฮาก็บ่กินบ่ฉัน แนวใดมันมีประโยชน์จังฉันจังกิน คันหวานหลายเฮาก็บ่กิน กินหวานหน่อยๆเค็มหลายเฮาก็บ่กินให้พอนัวจักหน่อย เผ็ดหลายเฮาก็บ่เอาเอาพอฮู้จักเผ็ดจักหน่อย จังซี่เป็นต้นมันหลายเฮาก็บ่เอาเฮาเอาจักน้อยจักหน่อยกันสิเอาอีหลีจังซี่นะตรวจเสกเบิ่งสุขภาพร่างกายอันนี้เรียกว่าอยู่ด้วยความไม่ประมาท คันผู้ใดดูแลร่างกายจังซี่ก็เรียกว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ตัดไว้ เห็นบ่ ก่อนที่ฉันอาหารปฏิสังขโยนิโสปินดาปตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาต แม่นบ่ อันนี้อยากอย่างก็สิใส่เอาโลดใส่เอาโลดบ่พิจารณามันก็ เนาะ เติมน้ำมันพิษอยู่เรื่อยมันก็พังแต่ตัวรถก็ดี จังซี่นะ บัดแรกว่าโอ้ยจังสั้นโอ้ยจังซี่ เบิ่งหลวงตานี่เบิ่งแน่ เบิ่งปอดก็เป็นโรคปอด เบิ่งไตก็เป็นโรคไตเพราะมักเข้ม เห็นบ่ กัมมุนาวัตติโลโกชอบเค็มก็เลยเป็นโรคไต เห็นบ่ จังซี่เป็นต้นจังซี่นะ เห็นบ่ แต่กี้มันบ่ได้ดูแลมัน ใส่มันอยู่แต่ว่าหากบ่เอาใจใส่ กว่าจะฮู้เรื่องได้มันเกือบตาย เพราะฉะนั้นเฮาทุกคนทุกคนเมื่อมันเป็นจังซี่โลกมันเป็นจังซี่เฮาก็ดูแล ป้องกันซึ่งกันและกันไว้บ่แม่นอื่นๆดอก คันแม่นเฮาป้องกันไว้แล้วถึงว่ามันจะตายหรือจะเป็นอย่างไรจะไปติดโรคอะไรก็ตาม ถ้าป้องกันแล้วยังมันติดอยู่ก็แสดงว่ามันติดก็บ่เป็นอย่าง เราไม่ได้อยู่ด้วยความประมาท บ่มีผู้ใดที่ตำหนิติเตียนเฮา จังซี่นะปราชญ์ท่านกล่าวไว้อย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะพอเพื่อนร่างกายเป็นห้างโลก กะเอาซ้ำนี้เลยซะก่อนเนาะหลวงตาจะขออนุโมทนาสาธุการ ทุกทุกฝ่ายที่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม แล้วก็ไม้ลอยนี่ก็โบ้ยเนาะ คักอีหลี รวมทั้งสิ้นพุ่นนะขนาดไม่ซื่อๆได้นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพุ่นนะเอาสาธุโมทนาพร้อมกันทุกอย่างเด้อ สา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งมวลที่คณะญาติโยมสายสารศรัทธาทุกทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ตามไม่ได้มาก็ตามทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกถึงสหรัฐอเมริกาเป็นต้น ที่ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้น เราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องใสผ่องแผ้ว แล้วค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าพระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันมีชีวิตอยู่ก็ตามจากไปแล้วก็ตาม นึกให้เห็นใบหน้าแววตาของท่านทั้งสองท่านทั้งสองคือพ่อแม่ เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมาอุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเมื่อกตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ <coughs> จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ และในที่สุดขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เถิด